สวัสดีครับ สมาชิกทอฝันการเกษตรทุกท่านนะครับ วันนี้นำท่านมาชมการเสียบยอดแบบลิ่ม ต้นปอต้นตอนะครับ เป็นมะขวิดนะครับ นี่ครับใบเป็นลักษณะอย่างนี้ ตรงกลางจอนะครับ แล้วก็ เสียบแบบลิ่มนะครับ กิ่งพันธุ์ดีก็คือเป็นมะกรูดไร้หนาม นะครับ กำลังได้ผลแล้วก็ได้แตกยอดอ่อนนะครับ เสียบอยู่ตรงกลางจอเนี่ยครับ กำลังจะแกะพลาสติกออก นะครับ ก็เลยถ่ายให้รับชมก่อน อยู่ตรงกลางจอเห็นไหมครับนี่ครับรอยรอยแผลนะครับ ที่เสียบเข้าไป อ่านี่ครับ อ่าซูมได้แล้วตรงกลางจอนะครับ อ่า กิ่งพันธุ์ดีเป็น มะกรูดไร้หนามนะครับ ต้นตอเป็นมะขวิดซึ่งหาอาหารเก่งนะครับ แล้วก็ทนแล้งทนน้ำท่วมด้วย ก็ได้ผลแล้ว กำลังแตก ยอดอ่อนนะครับ กิ่งถัดไปนั้นเป็นมะนาวไร้หนามนะครับ ผมปลูกมะขวิดไว้รอบสวนนะครับ แล้วก็พยายามจะเอากิ่งพันธุ์ดีมาไล่เสียบนะครับ ที่สำเร็จไปแล้วก็มีมะนาวยักษ์ มี มะนาวเมลอนนะครับ อันนี้เป็น ผลงานใหม่นะครับ ก็คือเอา มะกรูดไร้หนาม มาเสียบ แล้วก็ มีมะนาวไร้หนามนะครับ มาเสียบ นะครับ ก็ได้ผลจริงนะครับ อลองย้อนไปดูคลิปเก่าๆก็ได้ครับ ที่ผมเสียบไว้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ